สวัสดีครับ มื้อนี้กับพามาเบิง รถไถแชมป์นะครับ สี่สิบแปด แรงสองเพลานะครับขับ สี่นะครับ โฟร์วิว อ่าตัวนี้นะครับมีผานหลังให้นะครับ มีแต่ผานหลังให้ครับ ตัวนี้ก็ รถกะใส่งานปกติครับ เครื่องเกียร์ดีครับครับใส่งานได้ปกติสองเพลาทำงานได้ครับ ครับรถใส่งานปกติครับ สี่สิบแปด แรงนะครับ ตัวนี้ เครื่องเกียร์ดีปกตินะครับ แห้งดีครับ อ่าสำหรับรถคันนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคาต่อรองได้ครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทสองเพลานะครับ เครื่องเกียร์ดีครับ รถใส่งานปกติสองเพลาทำงานได้ครับอย่างงามอย่างสวยปกติครับ อ่ารถอยู่ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์ครับ สาขาพระกุจับจังหวัดอุดรธานีครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ครับ รถแชมป์นะครับ โอเคครับฝากกดติดตามกันได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ